ดองห้อยหน้าไว้เลย
คนนี้เขาเล่นดีพี่เบอร์สี่
เออมึงอย่าลงมาเลยเดี๋ยวโดนไปแดง
ไปไป
บอลเบาๆ
ไม่รู้ไม่เคยเห็น
มาบ่อยๆแล้วโดนนี่
ทักษะแกดี
ใคร
พี่คนนั้น
ยิงเลยยิงเลย
ไม่มาเล่นเลย
อืม
ถ้าเข้าไปลูกนี้เตะว่าไง
เอาเบสทำไมพูดงั้นอ่ะ
เอาไม่แน่ไม่นอนเลยเนี่ย
เฮ้ยเบสทำไมพูดอย่างนั้นวะ
ไม่แน่ไม่นอน
เออ
เข้ายากนะ มีให้เก็บบอลอีกอะ
อย่าเลยหรือว่าโดนสวนกลับมาโจเลย
จริง โดนสวนกลับมึง ไปให้มึง
ทีม
แล้วไปแล้ว
โดนโดนเฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวงอนไอ้เด้อตู้สำรองมากูไม่ได้ลงบอลเดี๋ยวไม่ได้ลงเลยไอ้เหี้ยโดน
ต้องไม่ต้องใส่แล้วรองเท้าอ่ะ ถอด
ไอ้ดอกไอ้
ไม่เยอะเตะไม่โดนเหรอ เลยแม่จุบลงมา
ไอ้ตุ้มถอดเท้าเลยไม่ต้องใส่แล้ว